คุณผู้ชมครับแหมไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังลำบากอยู่ถูกไหม
ใช่
แต่มีอยู่หนึ่งสถานที่เขาก็ไปเที่ยวพอไปเที่ยวกันได้ก็ต้องมีพ่อค้าแม่ขายครับมาขายของกินของทาน
อืม
ถูก
ให้ถึงที่กันไปเลย
ค่ะ
เลย
เรียกได้ว่าเป็นการ Delivery ส่งถึงที่อย่างแท้จริงครับ
มิติใหม่ของการขายของ หนีไม่เอาเล่นน้ำ
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
นี่มันเป็นยังไงคุณ
floating
เฮ้ย
เกี๊ยวทอดไข่ปิ้ง
มิติใหม่ของการขายของ
เฮ้ย ไหนอ่ะไม่เห็นเลยเห็นแต่ลังโฟมเนี่ย
อ้าวคุณไม่เห็นเหรอมันลอยน้ำมาน่ะ
หนีไม่เอาเล่นน้ำ
เดี๋ยวลอยน้ำนี่คือน้องหรือลังคะ
ยังไงคะ
ดิฉันโฟกัสท่าลอยของน้องเขามากเลย
อย่าไปโฟกัสตรงนั้น
นี่ ดู
โอ้ย
ให้โฟกัสของกิน
เฮ้ยดีเหมือนกันนะเหมือนคนแบบต้องการเป็นโฟมแบบเล่นน้ำเหมือนห่วงยางอะ
แล้วข้างในนั้นใส่มีของกิน
มีอะไร
มีอะไรบ้างนะ
มีเกี๊ยวทอด
มิติใหม่ของการ
ไข่ปิ้ง
ค่ะ
20 20
ทุกอย่าง 20
หนีไม่เอาเล่นน้ำ
ดีแล้วก็ลอยผ่านไปเรื่อยๆเลยอย่างนี้ใครอยากได้
ใครหิว
ถ้าใครจะซื้อทำไง
ก็โบก
อะ
ใครจะซื้อทำยังไง
เอ้าก็คว้าตัวน้องเอาไว้
คว้าตัวน้องแล้วลังจะไปไหมล่ะ
<laughs> ลังมันไม่ไปไหนหรอกเพราะมันผูกติดกับตัวน้องเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่เป็นไงพ่อค้าตัวน้อยนี่เขาสุดยอดจริงๆเรื่องของการ
เจ๋งเนาะ
ขายเนี่ยต้องยกให้เขา
ลีลาไม่ธรรมดา
นะโอ้โหเป็นทางน้ำไหลแบบนี้
คุณว่าน้องสนุกกว่าขายไหม
ผมว่าเขาเพลิดเพลิน ได้แบบสองทาง
ได้สนุกได้เล่นน้ำด้วย
ใช่
แล้วได้รายได้ด้วยไง
ถูกต้องเลยอันนี้
ค่ะ
อ่ะ
ดี
นี่ไงเป็นเรื่องราวดีๆ
โอ้โห มิติใหม่
เป็นมิติใหม่
นะ
ที่ผมเนี่ยนะฮะจัดให้อยู่แล้ว
จ้า
เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยคุณชนะอยากเล่า มิติใหม่ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ เพราะว่า
ปกติ
ลืม
ต้องพูดงี้ก่อน
<laughs>
มาพูดปิดท้ายนี่คือมันเป็นมิติใหม่หมดทุกอย่างจริงๆไม่สารภาพมันคือมิติใหม่เป็นสิ่งที่ผมนี่
คุณลองสารภาพความจริง
คิดไว้แล้ว
วางเอาไว้หมดแล้ว
ไม่
อ๋อคุณรู้ไหมว่า
มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คิด
<laughs> ช่างภาพข้างในทีมงานทุกคนเขางงกันหมดเลยกับสิ่งที่คุณไม่ได้คิดหรือคิด
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ทันผมไม่เป็นไรนะผมเข้าใจ
ไว้เนี่ย เพราะอะไรคะ
นี่
เพราะคุณไม่ได้คิด
เพราะว่าคุณปวดหัว <laughs> ให้ผ่านไปเดี๋ยววันหลังคุณมาเล่าใหม่
อ่ะพูดถึง
อ้าว